สวัสดีค่ะพวกเราช่อง
นี่ค่ะ แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
วันนี้เราก็พามาอยู่ในดงฝรั่งกันเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ฝรั่งกำลังมาเลย
ใช่
วันนี้เราก็พามาดูนะคะ เป็นฝรั่งหงจ้วนสือนะคะ เป็นพันธุ์ที่กำลังมาแรงนะคะ ช่วงนี้ที่สวนเราก็มีพวกชาวสวนนะคะ สั่งไปปลูกกันเยอะเลย เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาแบบอร่อยนะใช่เขาติดลูกง่ายนะคะเขาก็ดกด้วย คนก็เลยกำลังนิยมกันนะคะ เป็นฝรั่งไส้แดงนะ ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสวนแม่พันธุ์นะคะ นี่เราตอนกิ่งเอาไว้นะคะ
ใช่
ใช่อันนี้ที่เรา ห่อกระดาษไว้นะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดนะ เพราะว่าฝรั่งเวลาเราตอนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ2 เดือนเลย ใช่เขาจะได้แข็งแรงแล้วก็รากสมบูรณ์นะคะ
มีความชื้น
สำหรับวิธีการตอนนะคะ เราก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะใครสนใจก็ลองจิ้มไปดูได้ค่ะ นี่ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ส่วนเราก็มีจำหน่ายนะ เป็นกิ่งพันธุ์ที่เราทำเองนี้นะคะ
ค่ะ ใช่
เป็นฝรั่งหลายสายพันธุ์เลย แล้วก็หงจ้วนสือก็มีด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับชาวสวนนะคะ ที่สนใจที่จะแบบทำเป็นสวนฝรั่งนะ ตอนนี้หงจ้วนสือก็ราคาดีใช่
ใช่ราคาดีออกจากสวน
ใครที่สนใจนะคะ ที่เป็นชาวสวนแบบจำนวนเยอะแล้วก็มีราคาส่งด้วยนะคะ หงจ้วนสือนะคะ ก็ที่สวนเราจะมี2,000นะ ที่จะเป็น หงจ้วนสือลูกกลมกับหยดน้ำ
ใช่เราแยกชัดเจน
ใช่ค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะปลูกนะคะ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้ค่ะ มาพูดคุยปรึกษากันได้นะคะ ที่สวนเศกสันต์พันไม้
ค่ะ
หรือว่าใครไม่สะดวกแล้วก็มีจัดส่งออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะ
สามารถติดต่อมาได้เลยที่เพจสวนเศกสันต์พันไม้นะคะ เพจ Facebook หรือติดต่อไปที่เบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้องมีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
บ๊ายบาย